คุณอยู่ห้องของฉัน ออกไปซะ เสียงแผ่วเบา ดังผ่านลำโพงโทรศัพท์ในความมืดสนิท ผมชื่อบอลครับ เพิ่งย้ายมาทำงานราชการที่อำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคใต้ งานที่ผมรอคอยมาตลอด หลังจากสอบติด ก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้ลังเล ย้ายกระเป๋ามาพร้อมความฝันและแผนชีวิตใหม่ ที่พักของผมคือ หอเช่าไม้สองชั้น อยู่เกือบสุดซอย ต้นไม้ขึ้นรก แต่ดูจากภายนอกยังถือว่าสภาพดี ห้อง สองพัน บาทต่อเดือน มีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ครบ สภาพดีกว่าที่คาดไว้มาก เสียอย่างเดียวคือ มันดูเงียบเกินไป ทั้งซอยเหมือนไม่มีคนอยู่เลย เจ้าของหอชื่อป้าพา แกเป็นคนพูดจาสุภาพ ดูใจดี ให้ผมเซ็นสัญญาอย่างง่ายดาย อยู่ห้อง สองศูนย์สาม ละลูก ข้าวของแกเพิ่งย้ายออกไปเมื่อวาน สะอาดอยู่แล้ว คนก่อนเขาย้ายเพราะต้องกลับบ้านเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรหรอกนะ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งคืนนั้นเอง หลังจากจัดของเสร็จเหนื่อยล้าทั้งวัน ผมอาบน้ำแล้วล้มตัวลงนอน ไฟในห้องดับ เหลือเพียงแสงจากเสาไฟถนน ลอดผ่านหน้าต่างไม้พอให้เห็นลางๆ บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เวลาประมาณตีสอง มีสายเรียกเข้าจาก unknown number ผมงัวเงียคว้ามือถือขึ้นมาดู ตัวเลขขึ้นแปลกๆ เหมือนเป็นเบอร์โทรจากต่างประเทศ แต่ไม่มีชื่อ ตอนแรกก็ลังเลว่าจะรับดีไหม แต่เพราะหัวสมองยังมึนๆ ผมเผลอกดรับสายไป โดยไม่ได้คิดอะไร ไม่มีเสียงอะไรเลย มีเพียงความเงียบ ผมนิ่งอยู่เกือบห้าวินาที กำลังจะกดวางสาย ทันใดนั้นเอง คุณอยู่ห้องของฉัน เสียงผู้หญิงพูดช้าๆ เบาๆ เหมือนกระซิบใกล้หูมาก น้ำเสียงของเธอแหบแห้ง คล้ายคนไม่ได้นอนมานาน ออกไป ออกไปซะ ผมรีบกดวางสายแทบไม่ทัน หัวใจเต้นแรง ฝันไปหรือเปล่าวะ ผมพึมพำ เปิดไฟดูทั้งห้องก็ไม่มีอะไรผิดปกติ เลยพยายามข่มตานอนต่อจนหลับไปในที่สุด เช้าวันต่อมา ผมลองเช็คเบอร์นั้นในประวัติการโทร แต่กลับพบว่าไม่มีสายเข้าเลย เหมือนไม่เคยมีสายเรียกเข้าเมื่อคืนนี้ ผมเริ่มรู้สึกขนลุกเล็กๆ แต่ก็พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง อาจจะฝันจริงๆก็ได้ เมื่อวานเหนื่อยด้วยมั้ง แต่ในใจกลับจดจำเสียงนั้นได้ชัดเจนเกินไป คืนที่สอง ผมตั้งใจไม่เล่นมือถือก่อนนอน เพราะไม่อยากเก็บไปฝัน แต่ตอนเวลาประมาณตีสองกว่าๆ เสียงมือถือสั่น เบอร์เดิมไม่มีชื่อ คราวนี้ผมไม่กล้ารับสาย ปล่อยให้มันสั่นอยู่อย่างนั้นจนดับไปเอง แต่หลังจากนั้นเสียงเคาะประตูเบาๆ ดังมาจากหน้าห้อง ก๊อก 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 จังหวะสม่ำเสมอ เหมือนมีใครบางคน ยืนอยู่นอกห้อง แล้วเคาะเบาๆ พอให้ได้ยิน ผมแทบหยุดหายใจ ใจเต้นรัว จ้องประตูด้วยความกลัว แต่ไม่กล้าแม้แต่ขยับตัว เสียงเคาะเงียบไปหลังจากนั้นไม่นาน ผมทั้งคืนแทบไม่ได้นอน พอรุ่งเช้า ผมตัดสินใจถามป้าพาอย่างตรงๆ ป้า คนที่เคยอยู่ห้องนี้ เขาย้ายออกเพราะอะไรล่ะครับ มีอะไรแปลกๆไหม แกเงียบไปชั่วอึดใจ แล้วตอบด้วยรอยยิ้มเจือนเจือน ก็ไม่มีอะไรหรอกลูก คนก่อนชื่อพลอย เป็นพนักงานเซเว่น ทำงานกลางคืน บางทีอาจจะเงียบเหงาเกินไปน่ะ เลยย้ายออก แต่ผมกลับรู้สึกว่าแววตาของป้าไม่ได้บอกอย่างนั้น เหมือนมีบางอย่างที่ป้าไม่อยากเล่า คืนนั้นผมฝืนไม่หลับ นอนจ้องโทรศัพท์จนตีสองกว่า แล้วสายก็มาอีกครั้ง เสียงนั้นยังคงเดิม คุณอยู่ห้องของฉัน ฉันยังอยู่ที่นี่ คราวนี้ผมพูดสวนไปเสียงแข็ง คุณเป็นใคร จะเอาอะไรกันแน่ ปลายสายเงียบ ก่อนจะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ดังลอดออกมา และสุดท้าย เสียงสะอื้นนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยียบ ผมขว้างโทรศัพท์ลงเตียง รีบเปิดไฟทั้งห้อง แต่ไฟกระพริบพริบเหมือนจะดับ เสียงลมหายใจยังคงดังอยู่ข้างหู แม้ผมจะไม่ได้ถือโทรศัพท์แล้วก็ตาม ตีสองครึ่ง โทรศัพท์มือถือของผมยังคงสั่นในความมืด เบอร์เดิม ไม่มีชื่อผู้โทร ไม่มีประวัติ แต่ครั้งนี้ผมไม่กล้ารับแล้ว เพียงแค่จ้องมันจากปลายเตียง แสงหน้าจอเรืองรองในห้องที่ไฟกระพริบ เสียงหัวเราะแผ่วๆจากสายก่อนหน้านั้นยังคงหลอกหลอนอยู่ในหัว ผมพยายามคิดว่าอาจจะเป็นโทรป่วน บางคนอาจเอาข้อมูลผมไปให้พวกหลอกหลอนทางโทรศัพท์ แต่ทำไมไม่มีหลักฐานสายเข้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว และที่สำคัญ เสียงนั้นเหมือนมาจากในห้องมากกว่ามาจากปลายสาย คืนนั้นผมนั่งเปิดไฟทั้งคืน พอรุ่งเช้าผมไปทำงานแบบหัวหมุน และตัดสินใจลองถามเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศว่าใครรู้จักหอพักไม้สนบ้าง พี่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่เก่าแก่ทำหน้าครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนพูดว่า หอไม้สน อยู่ท้ายซอยใช่ไหม ห้องสองร้อยกว่าชั้นสอง ถ้าจำไม่ผิดเคยมีเรื่องอยู่ห้องนั้นนะ ผมตาโตทันที เรื่องอะไรครับ พี่เขาลดเสียงลง เมื่อก่อนมีเด็กสาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อพลอย ทำงานกลางคืน เหมือนเจ้าของหอบอกนั่นแหละ แต่มีข่าวว่าเธอเคยโดนแฟนบุกมาทำร้ายในห้อง ตอนนั้นเธอหายไปเลยหลายวัน จนคนเริ่มสงสัยว่าตายหรือเปล่า แต่ตำรวจค้นแล้วก็ไม่เจอศพ ไม่มีหลักฐานอะไร เลยสรุปว่าเธออาจหนีไปเอง แต่ก็แปลกนะ หลังจากนั้นคนที่อยู่ห้องนั้นต่อๆมาก็ย้ายออกเร็วตลอด ผมรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ กลับมาที่ห้อง ผมลองเดินสำรวจทุกมุมอย่างละเอียด เปิดตู้เสื้อผ้า ลากเตียง ยกพรม เช็คผนัง เพื่อจะเจอบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเธอ แต่ก็ไม่เจออะไร จนกระทั่งผมเปิดลิ้นชักข้างเตียง ด้านในสุดมีเศษกระดาษพับไว้แผ่นหนึ่ง มันคือใบสลิปโอนเงินที่จางจนแทบอ่านไม่ออก ชื่อผู้รับเงินคือ พลอยสุวรรณเกษร วันที่ตรงกับหนึ่งวันก่อนที่เธอจะหายไป ข้างหลังสลิปมีข้อความเขียนด้วยลายมือ ขอให้นี่พอใช้ได้อีกสักเดือนนะ ขอโทษที่พี่ทำให้ลำบาก รอด้วยนะ ผมกำกระดาษแผ่นนั้นแน่น ในหัวเริ่มมีคำถามมากมาย เขาคือใคร เธอรออะไรอยู่กันแน่ และที่สำคัญ เสียงโทรศัพท์มันไม่ใช่แค่หลอก แต่มันกำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่างอยู่ต่างหาก คืนนั้นผมลองเปิดเครื่องบันทึกเสียงทิ้งไว้บนหัวเตียง พร้อมวางโทรศัพท์ไว้ใกล้กัน แม้จะกลัว แต่ผมรู้ว่าต้องมีคำตอบอยู่ในนั้น ตีสองกว่า เสียงโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ผมไม่รับ แค่นั่งนิ่งในความมืด ปล่อยให้มันดังอยู่อย่างนั้น และครั้งนี้มีเสียงเบาๆดังมาจากปลายห้อง เสียงลากเท้าบนผืนไม้ แอด เสียงประตูห้องน้ำเปิดช้าๆ ทั้งที่ผมเพิ่งเช็คว่าล็อกอยู่ แสงไฟหน้าห้องน้ำวบวาบ ราวกับมีใครเดินผ่าน และจากนั้น จากเครื่องบันทึกก็เริ่มบันทึกสิ่งที่ผมไม่ได้ยินด้วยหูเปล่า บอลช่วยด้วย เขา เขาฆ่าฉัน เสียงกระซิบแผ่วๆ ราวกับมาจากใต้เตียง ฉันอยู่ตรงนี้ในห้องนี้ ผมแทบขาดใจ รีบเปิดไฟทั้งห้อง แต่ไฟไม่ติด เสียงในลำโพงมือถือยังดังอยู่ ไม่ใช่เสียงเรียกเข้า แต่เป็นเสียงของใครบางคน พูดค้างไว้ คุณต้องฟัง ถ้าคุณได้ยิน ช่วยฉันด้วย หลังจากนั้นผมหนีออกไปนอนโรงแรมในตัวเมืองทันที ไม่กล้ากลับห้อง แต่ในคืนนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่ผมอยู่ห้องโรงแรม ทั้งที่มือถือใช้ซิมใหม่ เบอร์ใหม่ เบอร์ที่โทรเข้ามา ไม่มีชื่อ ไม่มีต้นทาง และไม่มีสัญญาณการโทรเข้าในระบบอีกเช่นเคย ผมนั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือในห้องพักโรงแรม ปลายนิ้วชื้นเหงื่อและเย็นเฉียบ ทั้งที่เปิดแอร์แค่ ยี่สิบห้า องศา เบอร์เดิมโทรเข้ามาอีกครั้ง ไม่ว่าเปลี่ยนซิมหรือเปลี่ยนที่อยู่ เธอก็ยังหาเจอ ผมตัดสินใจรับสายด้วยความรู้สึกที่เกินกว่าจะเรียกว่ากลัว มันคือความหมกมุ่น อยากรู้ว่าเธอเป็นใคร และต้องการอะไรจากผม เสียงปลายสายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะได้ยินเสียงหายใจถี่ๆ เหมือนคนวิ่งหนีอะไรบางอย่าง เขาจะฆ่าฉันอีกแล้ว ได้ยินไหม เขาอยู่ในห้อง เขามีมีด ช่วยด้วย ได้โปรด เสียงเธอสั่น ร้อนรน และจบลงด้วยเสียงสะอื้นกลั้นกลั้น ก่อนสายจะตัดไปเอง ผมลุกขึ้นยืน เดินวนอยู่ในห้องเหมือนคนสติแตก มันไม่ใช่เสียงที่ตั้งใจหลอก แต่คือเสียงของความสิ้นหวัง เหมือนเธอกำลังวนลูปอยู่ในช่วงเวลานั้น ไม่จบไม่สิ้น เหมือนกำลังตาย ซ้ำแล้วซ้ำอีกในห้องนั้น รุ่งเช้า ผมตัดสินใจกลับไปที่ห้อง สองศูนย์สาม อีกครั้ง แม้จะกลัวแค่ไหน แต่ผมรู้ว่าผมต้องหาความจริง ผมโทรหาเพื่อนที่เป็นตำรวจในพื้นที่ ซึ่งเพิ่งรู้จักกันไม่นาน บอกข้อมูลเท่าที่รู้ เรื่องผู้หญิงชื่อพลอยสุวรรณเกษมที่เคยหายไปจากหอ เขาขอเวลาตรวจสอบให้ แล้วถามผมกลับสั้นๆ แน่ใจนะว่าจะเอาเรื่องนี้จริงๆ ผมตอบกลับไปว่า ถ้ามีคนติดอยู่ที่นั่นจริงๆ เธอสมควรได้รับความจริง คืนนั้นผมกลับมาที่ห้อง สองศูนย์สาม พร้อมกับพวงมาลัยหนึ่งพวง ธูปสามดอก และเครื่องบันทึกเสียง ผมวางมันไว้กลางห้อง เปิดธูปแล้วพูดเบาๆ ถ้าคุณยังอยู่ที่นี่ ผมอยากฟังเรื่องของคุณ ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง จนธูปหมดดอก ผมเดินไปที่ห้องน้ำ หยุดยืนหน้ากระจก แล้วสังเกตเห็นเงาสะท้อนในกระจก มีเงาผู้หญิงผมยาว ยืนซ้อนอยู่ด้านหลังผม ห่างไปไม่ถึงเมตร ผมหันขวับ ไม่มีใคร แต่เสียงในเครื่องบันทึกเริ่มทำงานเอง เสียงแทรก เสียงลมหายใจ และเสียงพูดของเธอที่ค่อยๆชัดขึ้น วันที่เขามา ฉันกำลังจะออกไปอยู่แล้ว เขาขอโทษ เขากอดฉัน แล้วเขาก็เอามีดแทง ฉันเจ็บ ฉันกลัว ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเขารักฉันจริงหรือเปล่า แต่ไม่มีใครเจอฉันเลย ไม่มีใครรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้ เสียงเธอสั่น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความคับแค้น และปิดท้ายด้วยคำพูดสั้นๆ ช่วยบอกแม่ฉันด้วยว่าฉันไม่ได้หนีไปไหน วันถัดมาเพื่อนตำรวจของผมโทรกลับมา พร้อมน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป กูเช็คแฟ้มย้อนหลัง เคยมีคดีแจ้งหายผู้หญิงชื่อพลอยจริง ๆ แต่ไม่เคยสรุปผลคดี ไม่มีศพ แต่ที่แปลกคือ ชื่อแฟนเก่าของพลอยที่ตำรวจสอบไว้ตอนนั้น ชื่อเหมือนกับเจ้าของหอที่ให้มึงเช่าห้องนั่นแหละ ผมถึงกับพูดไม่ออก หมายความว่ายังไง ป้าพา คือ แกไม่ได้เป็นเจ้าของหอโดยตรงหรอก แค่ชื่อถือแทนลูกชายที่อยู่เมืองนอก และลูกชายนั่นแหละ คือแฟนเก่าของพลอย ผมนั่งนิ่งในห้อง เหมือนทุกอย่างที่ได้ยิน มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือเสียงของความจริง และคืนนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังอีกครั้ง คราวนี้ผมไม่ได้กลัวมันอีกต่อไปแล้ว ผมเพียงพูดกับปลายสายว่า ฉันจะช่วยคุณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว ผมนั่งเงียบอยู่ที่ปลายเตียง ในห้อง สองศูนย์สาม เสียงของเธอยังวนเวียนในหัว เหมือนติดอยู่ในห้อง ฉันยังอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แค่เสียงเรียกให้ช่วย แต่มันคือเสียงของคนที่ถูกลืม ไม่มีใครตามหา ไม่มีใครเชื่อว่าเธอยังอยู่ หลังจากได้ข้อมูลจากเพื่อนตำรวจว่า เจ้าของหอตัวจริงก็คือ อดีตแฟนของพลอย ชายผู้หายตัวไปต่างประเทศทันที หลังจากเธอหาย ผมยิ่งมั่นใจว่า บางอย่างถูกซ่อนไว้ในห้องนี้ ผมเดินสำรวจห้องอีกครั้ง คราวนี้ละเอียดกว่าครั้งก่อน มองดูทุกซอก ทุกมุม และลองเคาะพื้นไม้ทั่วห้อง จนกระทั่งผมมาถึง พื้นหน้าตู้เสื้อผ้า เสียงที่เคาะตรงนั้นกลับทึบและหนักกว่าที่อื่น ผมรีบเลื่อนตู้เสื้อผ้าออก พบว่ามีช่องไม้ปิดไว้ด้วยตะปูเก่า เหมือนเป็นแผ่นปูพื้นเสริมที่ไม่ใช่ของเดิม หัวใจผมเต้นแรง มือสั่น ผมคว้าไขควงจากกระเป๋าเครื่องมือที่เตรียมไว้ ค่อยๆ งัดแผ่นไม้ขึ้น กลิ่นอับชื้นและเหม็นเน่าแทรกขึ้นมาทันที กลิ่นที่ผมไม่เคยสัมผัสจากสิ่งมีชีวิตใดมาก่อน ใต้พื้นไม้มีโพรงเล็กๆ พอจะซ่อนบางสิ่งได้ ผมใช้ไฟฉายส่องลงไป และก็เห็น เศษผ้าสีขาวซีด พันรอบกะโหลกที่ยังมีผมยาวพันอยู่ ผมทรุดลงกับพื้น หายใจไม่ออก ทั้งตกใจ ทั้งรู้สึกผิดที่เคยกลัวเธอ ทั้งที่เธอไม่ได้หลอก แต่เธอเรียกร้อง ผมโทรหาเพื่อนตำรวจทันที และเรื่องก็ถึงมือตำรวจชุดสืบสวน ไม่นานห้องก็กลายเป็นพื้นที่ตรวจสอบเต็มรูปแบบ เจ้าหน้าที่ขุดโครงกระดูกขึ้นมา และตรวจ ดี เอ็น เอ ย้อนจากฐานข้อมูลผู้แจ้งหาย ผลยืนยันว่า คือพลอยสุวรรณเกษมที่หายตัวไปเมื่อ ห้า ปีก่อน เรื่องกลายเป็นข่าวครึกโครม แต่เจ้าของหอตัวจริง ไม่มีใครสามารถติดต่อได้อีกเลย แม่ของเขาอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นและไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ พลอยถูกฆ่าในห้องที่เธอเช่าอยู่เอง และคนที่ฆ่าเธอคือแฟนเก่าที่หึงหวงจนขาดสติ ฆ่าเธอในห้องนั้นแล้วซ่อนศพไว้ใต้ผืนไม้ จากนั้นจึงหลบหนีออกนอกประเทศ และยกกิจการให้แม่ดูแลแทน ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครได้กลิ่น เพราะทุกอย่างถูกอำพรางอย่างแนบเนียน แต่เสียงของเธอกลับอยู่ตลอดเวลา วนซ้ำ วนซ้ำ ทุกคืนในห้องนั้น เพราะเธอไม่เคยได้ไปไหน และไม่มีใครเคยฟัง หลังจากร่างของเธอถูกส่งไปประกอบพิธีที่บ้านเกิด แม่ของพลอยบอกกับผมว่า แม่ไม่เคยเชื่อว่าเขาจะทำแบบนั้น แต่แม่ก็ไม่เคยได้ยินเสียงของพลอยเลยตั้งแต่วันนั้น ถ้าหนูได้ไม่ช่วยฟัง แม่คงไม่มีวันได้กลับไปเฝ้าหลุมศพลูกอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่สงบ ในคืนสุดท้ายที่ผมอยู่ในห้อง สองศูนย์สาม ก่อนจะย้ายออก ผมนั่งอยู่เงียบๆ พร้อมมือถือเครื่องเดิมที่เคยได้รับสาย ตีสอง ไม่มีสายเข้า ไม่มีเสียงสั่น ไม่มีอะไรเลย ร่องรอยไม่มีเลย ห้องเงียบสนิท เย็นสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงของลม ผมหยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมา กดอัดอีกครั้ง เผื่อว่าเธอจะอยากพูดอะไร และแล้วเสียงเบาๆ ก็แทรกขึ้นมาเพียงครั้งสุดท้าย ขอบคุณ เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งเดือน นับจากวันที่ผมพบศพของพลอยในห้อง สองศูนย์สาม หอพักไม้สนถูกรื้อถอนเรียบร้อย ไม่มีใครอยากเช่าอีกหลังจากเป็นข่าว เจ้าของหอที่แท้จริง ยังคงหายเงียบเหมือนไม่เคยมีตัวตน แต่สำหรับผมแล้ว เสียงของเธอไม่เคยหายไปจากความรู้สึก ผมย้ายมาอยู่คอนโดเล็กๆ ในตัวเมือง เริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ พยายามลืมเรื่องทุกอย่าง แม้จะยังนอนไม่หลับทุกคืน เพราะหูของผมยังคงเงียบฟังอะไรบางอย่างในความเงียบ จนกระทั่งคืนหนึ่ง มือถือผมดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์นั้น หมายเลขที่ไม่มีอยู่จริง ผมนิ่งไปหลายวินาที ใจเต้นแรงเหมือนเดิม แต่มือกลับยกโทรศัพท์ขึ้นอย่างช้าๆ แล้วกดรับสาย สวัสดีครับ เงียบ ไม่มีเสียงตอบ ผมกำลังจะกดวาง แต่ทันใดนั้นเสียงจากปลายสายก็ดังขึ้น คุณช่วยเธอไปแล้ว แต่คุณลืมใครอีกคนหรือเปล่า น้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพลอย มันคือเสียงของผู้ชาย ต่ำ ทุ้ม และเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ผมยังอยู่ที่นั่นนะ และคืนนี้ผมจะไปหาคุณบ้าง ผมโยนโทรศัพท์ทิ้งแทบไม่ทัน เสียงในสายยังคงดังผ่านลำโพงที่เปิดอัตโนมัติ เสียงของบางสิ่งที่เหมือนกำลังเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คุณจำได้ใช่ไหมว่าอยู่ห้องไหน อย่าปิดไฟ เพราะผมจะอยู่ข้างๆคุณ ไฟทั้งห้องดับลงทันที เสียงก๊อกก๊อกก๊อกที่ประตูดังขึ้นสามครั้ง เงาของใครบางคนทอดยาวใต้ประตู แล้วเงานั้นก็เคลื่อนไหวเข้ามาในห้อง ทั้งที่ประตูยังปิดสนิท ผมสะดุ้งตื่นจากฝัน เหงื่อท่วมตัว ใจเต้นแรง แต่มือถือของผมก็ยังวางอยู่ที่เดิม ไม่มีประวัติการโทรเข้า ไม่มีอะไรผิดปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือมันเพิ่งเริ่มต้นกันแน่ เช้าวันต่อมา ผมตัดสินใจเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อีกครั้ง คราวนี้ผมให้ร้านทำลายซิมเดิมทิ้งตรงหน้า ไม่เหลืออะไรที่เชื่อมโยงกับเธอหรือเขาอีกต่อไป แต่ก่อนที่ผมจะเดินออกจากร้าน พนักงานส่งมือถือให้ผมพร้อมยิ้มแห้งๆ พี่ครับ มือถือพี่มีสายไม่รับเมื่อกี้นะครับ เบอร์มันขึ้นว่า unknown number นะครับ ผมมองหน้าจอมือถือ และบนหน้าจอมีข้อความแจ้งเตือน มีหนึ่งข้อความเสียงใหม่ จากหมายเลขที่ไม่สามารถระบุได้ คุณคิดว่าเสียงที่โทรมาในท้ายที่สุด คือพลอยที่ยังวนเวียนอยู่ หรือเป็นเสียงของเขาที่กำลังเริ่มต้นวงจรใหม่กับเหยื่อคนต่อไป แชร์ความคิดเห็นของคุณใต้คลิป หรือคอมเมนต์ว่า ปลายสายของคุณเป็นใคร หลอนทุกเรื่องเล่าจากทุกมุม พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณไม่กล้าปิดไฟ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ